สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Checkin ถิ่นสยามดิมจะพาคุณผู้ชมไป Checkin กันที่วัดไตรมิตรเพื่อไหว้พระแล้วก็รับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่ปีนี้นะคะ ที่สำคัญจะพาไปชมพระพุทธรูปทองคำมูลค่ามากที่สุดในโลกด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร เป็นพระปางมารวิชัย องค์พระหน้ารูปไข่คิ้วโก่ง รัศมีเป็นรูปเปลวไฟ ตามแบบศิลปะสมัยสุโขทัย จึงมีอีกนามหนึ่งว่าหลวงพ่อสุโขทัยไตรมิตร ด้วยความที่เป็นพระพุทธรูปทองคำล้ำค่า องค์พระจึงเคยถูกพอกปูนทับ แล้วลงรักปิดทองไว้อีกชั้น เพื่ออำพรางไว้ไม่ให้ผู้ใดทราบ สันนิษฐานว่าถูกอัญเชิญจากสุโขทัยมากรุงเทพในสมัยรัชกาลที่ 1 ในตอนแรกพระองค์นี้ประดิษฐานที่วัดโชตินาราม และสมัยรัชกาลที่ 9 ได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาไว้ที่วัดไตรมิตร ซึ่งประดิษฐานอยู่ข้างองค์เจดีย์เป็นการชั่วคราว จึงนำไปประดิษฐานที่พระวิหารในที่สุด แต่ระหว่างเคลื่อนย้ายไปที่พระวิหาร องค์พระตกกระแทกพื้น ปูนกระเทาะออกมา ปรากฏเป็นพระพุทธรูปทองคำงดงาม กินเนสบุ๊กเคยบันทึกไว้เมื่อปี 2534 ว่าเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีมูลค่ามากที่สุดในโลก มีมูลค่า 37.1 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 1,930 ล้านบาท ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่พระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ไว้ให้ผู้คนได้มากราบไหว้ค่ะ
และนี่ก็คือวัดไตรมิตรสถานที่ที่เราพามา Checkin กันในวันนี้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้เราจะพาไป Checkin กันที่ไหนต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ กสทช.